สวัสดีนะครับผมอาจารย์ทัศน์ปฐมพลวันนี้เรามารายงานตัวนะครับ
อืม
กับลูกศิษย์ สอบแข่งขันได้ในตำแหน่งนักวิชาการแรงงานของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน
แรงงานนะครับ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ครับอาจารย์ครับ
ก็รู้สึกดีใจ
ครับผม
นะครับที่ลูกศิษย์เราสอบได้
ลำดับที่1 2 3และรอบแรกอีกมากมายก่ายกองอาจารย์ทำยังไงดีครับอาจารย์เยอะขนาดนี้
ลำดับที่1ที่2ที่3เรียงคิดติดกัน
เรียนที่ติดกันครับผมเราจะไม่ยอมให้ใครเก็บ1
ครับ
2 3ไปอาจารย์ครับ
แล้ววันนี้ก็คือนี่ที่เราถือกันอยู่ก็คือโล่และก็ของรางวัลที่จะมอบให้กับลูกศิษย์ในวันนี้นะครับ
ครับครับ ครับผม ครับ
คนที่1เราก็จะได้โล่ด้วยเพื่อ
ครับผม
ประกาศเกียรติคุณความสำเร็จนะครับ
ใช่ครับ
ก็คือน้องอาริยา เทือแดงนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็อันนี้ก็ที่เป็นเครื่องหมายนะครับที่เราก็เป็นธรรมเนียมปฏิบัติกันโดยปกติ
รางวัลเนาะ ครับ ปกติ
สำหรับลูกศิษย์ที่สอบแข่งขันได้นะครับมาอันดับ1ของประเทศในวันนี้ของกรมสวัสดิ
ครับ ครับ
คนติวหลักๆก็คืออาจารย์หนึ่งรู้สึกยังไงบ้างลูกศิษย์ได้อันดับ1อันดับ2อันดับ3เนี่ยอาจารย์หนึ่ง
ก็ทุกๆครั้งที่น้องประสบความสำเร็จเราก็ดีใจด้วยนะครับผมน้องๆดีใจนะครับสถาบันติวอาจารย์ทัศน์ก็ภาคภูมิใจไปกับน้องๆด้วยครับเห็นรอยยิ้มของน้องๆเราก็มีความสุขไปด้วยครับอาจารย์ครับ
ตอนนี้ผมอยู่กับน้องอาริยาเทือแดงนะครับก็ได้อันดับ1ของประเทศ
สวัสดีค่ะนางสาวอาริยาเทือแดงนะคะชื่อเล่นชื่อน้องฝนค่ะ ก่อนอื่นนะคะต้องขอขอบคุณสถาบันมากเลยค่ะที่ เป็นส่วนหนึ่งให้เราได้สอบผ่านครั้งนี้ค่ะก่อนหน้านี้ก็คือ เคยอ่านชีตติวของอาจารย์มาก่อนเนื่องจากมีพี่เนี่ยที่เขาสอบผ่านเขาเอาชีตที่เขาสอบผ่านของท้องถิ่นภาคกตอนนั้นนะคะมาให้อ่านหนูก็อ่านไปแล้วหนูก็สอบผ่านโดยจนได้รับราชการส่วนท้องถิ่น
ครับผม
ค่ะ ซึ่งในการสอบครั้งนี้เมื่อตำแหน่งนักวิชาการแรงงานเปิดและเห็นว่าสถาบันอาจารย์ทัศน์เปิดสอบหนูก็ไม่ลังเลใจเลยค่ะที่จะตัดสินใจลงติวกับสถาบันนี้ด้วยหนูเคยมีประสบการณ์จากการอ่านชีตของอาจารย์มาก่อน หนูติดตามสถาบันของอาจารย์มาโดยตลอดค่ะเนื่องจากสถาบันติวของอาจารย์เนี่ย
อ๋อ
ติวให้ลูกศิษย์สอบผ่านได้ลำดับต้นๆมาเกือบทุกสถาบันค่ะ
มีความเชื่อมั่นแค่ไหนที่เห็น ครั้งก่อนๆที่เรายังไม่ได้มาสัมผัสการติวกับสถาบันแต่เห็นว่าสถาบันวันนี้ไปมอบลูกศิษย์ได้อันดับหนึ่งของที่นี่วันนู้นไปอันดับหนึ่งอีกแล้วอันนั้นอันดับหนึ่งอีกแล้วณวันที่เราเห็นว่าสถาบันลงภาพ ถ่ายกับลูกศิษย์อันดับหนึ่งของหน่วยงานอื่นๆเนี่ยตอนนั้นเรารู้สึกยังไงเชื่อหรือไม่เชื่อยังไงบ้างฮะ
เอาตรงๆนะคะเชื่อหนูเชื่อ 100% ค่ะเนื่องจากประสบการณ์ที่หนูเคยได้รับจากแค่เพียงหนูแค่อ่านชีตอาจารย์นะคะตอนนั้นยังไม่ได้ลงติวเลยก็รู้สึกมั่นใจแล้วค่ะซึ่งตอนนี้ก็ซึ่งจาก ที่ได้ เรียนกับอาจารย์นะคะหนูก็ไม่ลังเลใจเลยค่ะที่จะตัดสินใจลงติวกับอาจารย์จากวิดีโอที่อัพหลายๆคอร์สเนี่ย เราก็เข้าไปดูว่าอาจารย์สอนยังไงเนื้อหายังไงซึ่งสอนได้เข้าใจครอบคลุมค่ะ
ครั้งนี้อาจารย์หนึ่งติวหลักเลยในส่วนของนักวิชาการแรงงานอาจารย์หนึ่งติวเป็นไงบ้างอะ
อาจารย์หนึ่งติว หลัก อาจารย์หนึ่งติวดีติวตลกไม่เครียดค่ะแล้วก็สอนสนุกมากทำให้เราได้จำสอนหลักการจำได้ดีค่ะต้องบอกก่อนว่าส่วนตัวหนูทำงานประจำอยู่แล้ว 8:30 ถึง 4:30 ไม่มีเวลาที่จะ ถ้าเราต้องหาคอร์สที่ร่นระยะเวลาในการอ่านหนังสือที่จะช่วยเราให้มากที่สุดนะคะแล้วก็เวลาว่างก็ อ่านหนังสือตอนค่ำฟังติวอะไรแบบนี้ค่ะซึ่งอาจารย์เนี่ยสอนได้ดีส่วนหนึ่งที่ทำให้หนูสอบ ติดราชการตำแหน่งนักวิชาการแรงงานในครั้งนี้นะคะก็มาจากสถาบัน อาจารย์ทัศน์ค่ะโดยส่วนตัวหนูไม่ใช่คนที่เก่งค่ะแต่หนูขยันมากกว่าคนอื่นมันต้องหาเวลาอ่านหนังสือคนอื่นอาจจะอ่านแค่1 เดือนแต่หนูต้องใช้เวลามากกว่านั้นค่ะซึ่งเราไม่ได้มีเส้นสายเลยค่ะที่มาได้ถึงทุกวันนี้ก็ความมุมานะพยายามของตัวเองค่ะอยากขอบคุณสถาบันอาจารย์ทัศน์ปฐมพลมากค่ะที่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้หนูได้สอบผ่านในครั้งนี้ค่ะ หนูมั่นใจ 100% ค่ะสำหรับคอร์สของอาจารย์ทัศน์ไม่ว่าจะเป็นคอร์สใดๆเพราะว่าพี่ๆทุกท่านอาจารย์ทุกท่านที่มาสอนในคอร์สเนี่ยเป็นคนที่มีคุณภาพมากค่ะสอนเนื้อหาได้ครอบคลุมค่ะตามสโลแกนของสถาบันค่ะติวเพื่อที่หนึ่งไม่ใช่แค่สอบผ่านค่ะ
โอเคขอบคุณน้องฝนมากๆครับขอให้ประสบความสำเร็จเกินก้าวหน้าในการงานยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับมีอะไรก็ปรึกษาพูดคุยกันได้ผมอาจารย์หนึ่งก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับโชคดีครับสวัสดีครับ